จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับว่าเราก็พูดแล้วเราก็เชื่อว่าหลายคนนะก็มีทัศนคติที่ดีต่อกบข.ละ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ ช่วงที่ผ่านมา ก็มีคนเขาก็ประมาณว่าเฮ้ยได้รับความเดือดร้อน คือผมจะพูดว่ายังไงครับ คือผมจริงๆอ่ะคือใน TikTok อ่ะถ้ามีใครมาคอมเมนต์แนวๆแบบไม่ชอบกบข.เนี่ยผมบล็อกไปก่อนเลยนะ บล็อกเพราะว่าผมพูดใน โพสต์ปักหมุดแล้วนะครับว่า เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน แต่เนื่องจากว่าคอนเทนต์เราอ่ะอาจจะทำให้ท่านไม่สบายใจนะครับมันก็กลายเป็นว่า มามองว่าผมอ่ะ แบบชอบกบข.แล้วผมก็มาฝักใฝ่กบข.แล้ว คือพูดง่ายคือเกิดอคติกับผมอ่ะผมก็บล็อกไปเลยเพราะว่าคือผมไม่อยากมาชี้แจงว่าผมอ่ะไม่ใช่ ผมไม่ได้โอ้โหกบข.จ๋าหรือว่ากบข.เป็นเทพเจ้าไม่ใช่นะครับผมก็เป็นเหมือนข้าราชการทหารทุกๆคนแหละรู้สึกว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ และสุดท้ายผมก็ลุกขึ้นมาที่จะ ทำแล้วในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้เราจะทำยังไงล่ะนะครับมันก็เลยออกมาเป็นการออมการนู่นการนี้นะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยท่านลองจินตนาการนะซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเขาคิดถูกเขาไม่ผิดเลยนะครับคือหนึ่ง บรรจุเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกกบข.ก็ได้เลือกได้ แต่ด้วยความที่สมัยนั้นเนี่ยมันมีการคำนวณให้ว่าโอ้โหจะได้หลายล้านเลยเพราะเงินข้าราชการจะโต ปีละ 9% แต่จริงๆอ่ะได้แค่4ได้แค่5ได้แค่6แล้วลงทุนนะจะได้ผลตอบแทนปีละ 8% นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเลขผมจำถูกหรือสลับกันหรือเปล่าเอาใหม่ ได้เงินเดือนขึ้นปีละ 8% ทั้งที่ความจริงขึ้นแค่4แค่5แค่6ลงทุนได้ผลตอบแทนปีละ 9% แต่ผ่านมากบข.เฉลี่ยแล้วปีละ 4.5 หายไปครึ่งหนึ่งเลย นะครับ บอกเขาว่าเขาจะได้เงินกบข.2 ล้าน 3 ล้านแต่ได้จริงๆได้แค่ล้านเดียวหรือบางคนก็ไม่ถึงด้วย บางคนรู้ทันปี58ขออันดูออก บางคนไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้เรื่องมัวแต่ทำงานออกราชการอยู่ชายแดน ไม่ได้รับข่าวสาร ก็ไม่ได้ออก พอมาท้ายที่สุดกำลังจะเกษียณมานั่งกดเครื่องคิดเลขเอ้าไอ้ที่บอกว่าจะได้3 ล้านไม่ใช่นี่หว่าได้แค่ล้านเดียวได้แค่ล้านห้า เอ้าบำนาญแทนที่จะได้เต็มเหมือนรุ่นพี่ๆที่เขาบอกโอ้ยรับบำนาญเต็มผมรับบำนาญเต็มอ้าวตัวเองสมัครสมาชิกกบข.บำนาญเหลือ 70% แล้วผมก็เข้าใจนะครับ ผมมาเข้าใจเลย และผมก็เห็นมาเยอะด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับผมนะคือการที่ท่านมาเรียกร้องว่าเฮ้ยผมเป็นนาวาเอกผมเป็นนู่นเป็นนี่คุณต้องเรียกร้องนู่นนี่นั่น มันผมจะเรียกร้องได้ไงนะครับยิ่งผมโตเท่าไหร่ผมก็รู้ว่าเฮ้ยมันคือกฎหมาย และระบบระเบียบระบบราชการ คือ พูดว่ายังไงอ่ะผมขอยกตัวอย่าง สมัยที่ผมอยู่เรือผมดูแลเรือรบลำละหลายร้อยล้านพันล้านมาแล้วนะครับ เวลาเกิดนู่นเกิดเนี่ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมหน่วยไม่ซ่อมงบประมาณนู่นนี่นั่นคือ ใจเราคือเข้าใจแหละว่าเฮ้ยทุกคนอยากจะดูแลนะว่ามันอยากจะได้นู่นนี่นั่น แต่พอวันหนึ่งได้มาอยู่ส่งกำลังบำรุงได้มาอยู่หน่วยงานที่ทำหน้าที่เนี่ยโอ้โหพรบจะซื้อจะจ้างโอ้โหงบประมาณโอ้โหนู่นนี่นั่นถึงได้รู้ว่าไอ้ที่มันช้าเนี่ย โอเคแหละส่วนหนึ่งก็เกิดจากระบบราชการส่วนหนึ่งก็คือกลไกของรัฐนี่แหละมันช้าจริง และระเบียบมันต้องตรวจสอบนะครับซึ่งผมถึงจะเข้าใจนะครับ ก็กลายเป็นว่า มันก็ได้เห็นภาพนะครับว่าฝ่ายบริการเป็นยังไงรัฐบาลเป็นยังไง เวลาผู้บังคับบัญชาเนี่ยท่านเคยเห็นไหมผู้บัญชาในหน่วยนะโอ้โหแบบยิ่งใหญ่มากนะแต่วันที่เขาไปแถลงงบประมาณไปแบบโอ้ขอร้องเถอะครับเราต้องเอาเงินไปใช้นู่นนี่นั่นท่านอาจจะไม่เคยเห็นภาพว่าผู้บังคับบัญชาเราอะที่ดูเหมือนโอ้โหยศใหญ่ยศโตพอไปถึงช่วงที่เขาแถลงงบประมาณเนี่ย เป็นโดนเด็กหนุ่มวัยไม่ถึง40ที่ไม่รู้แหละมันเข้ามาได้ยังไงนะผมมันบี้ก็ ครับ เอาละกลับมาเข้าเรื่องมันจะออกไปเรื่องอื่นละ ย้อนกลับเข้ามาผมก็เลยบอกว่า ใครที่ มีอคติกับกบข.อ่ะ ผมจะบล็อก ใน TikTok นะเพราะว่า ใน TikTok อ่ะมันมีแค่ภาพ มันมีแค่คลิปมันไม่มีภาพมันไม่อธิบายอธิบายก็ได้ไม่กี่ตัวอักษรด้วยมันคือพูดง่ายคือ มันเน้นบ่นแล้วก็ไปอะไรเนี่ย แต่ไม่เหมือนเพจที่ เพจเนี่ยมันก็จะมีทั้งภาพที่ผมสามารถทำทั้งภาพทั้งคลิปนู่นนี่นั่นก็เวลาใครสงสัยก็เอาตัวเลขมาลงอะไรมาลงเนี่ยมันง่ายมันเคลียร์กันง่ายหรือบางทีเนี่ย เวลามีใครสักคนหนึ่งมาอะไรแบบนี้ก็จะมีเพื่อนๆมาตอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ รู้สึกว่าในเพจเนี่ยมันเคลียร์กันง่ายกว่าดังนั้นในเพจจะไม่บล็อกแต่ใน TikTok อ่ะคือบล็อกไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเคลียร์ เอาละ ก็อยากจะบอกนะครับว่าย้อนกลับเข้ามาเนี่ยโอกาสลงทุนกบข.ที่ผมพูดในตอนต้นว่าเฮ้ยมันมีนะคนที่เขารู้สึกว่ามันยุติธรรมก็มีแต่เราก็เข้าใจแหละ แต่ถ้าเกิดมาที่เพจเล่นกำไร แล้วมาพูดอะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเฮ้ยมัน คอนเทนต์มันอาจจะไม่ตรงใจท่านแล้วมันก็ไม่อยากเสียเวลาซึ่งกันและกันก็บอกไปนะครับแต่สำหรับบางคนอย่างนี้เขาบอกว่ายังคิดเสียใจอยู่ว่า ออมเพิ่มช้าไปนะครับ อีก14ปีจะเกษียณละ ลองคิดดูนะครับว่าคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจกับอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าเสียใจที่ออมเพิ่มช้าไป อารมณ์มันแตกต่างกันนะครับ หรืออย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าแม้จะพยายามอธิบายให้ตายก็ไม่ยอมเข้าใจ ผมก็อยากจะบอกว่า ผมเชื่อข้าราชการทุกคนมีสติปัญญานะครับไม่งั้นเป็นข้าราชการไม่ได้ ต้องอย่างน้อยต้องรู้กฎรู้ระเบียบรู้เลยว่าเงินเดือนบำนาญคืออะไร จากคอมเมนต์เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจผมว่าเขาเข้าใจนะครับแต่เขาไม่ยอมรับ เพราะว่าถ้ายอมรับนั่นหมายความว่าเขาอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะแทนที่จะได้บำนาญ 50,000 กลับไปได้บำนาญ 35,000 คือรู้แหละว่ามันเป็นแบบเนี้ยแต่จะทำยังไงได้ล่ะเรียกร้องนะครับใช่ คุณก็ต้องไปเรียกร้องให้กระทรวงการคลังเขาเปิดอันดูอีกรอบนึงนะครับ เรียกร้องให้กระทรวงการคลังเปิดอันดูอีกรอบนึงไม่ใช่มาเรียกร้องให้ผมไปเรียกร้องให้ ครับเพราะว่าคือจะพูดว่ายังไงอ่ะตามนั้นแหละนะครับที่อธิบายเยอะแล้ว อ่ะ ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่เวลาผมทำคอนเทนต์เนี่ยมักจะมีคอมเมนต์ประเภทแบบ อะไรนะ ต้นทุนไม่เท่ากันนะครับ ต้นทุนไม่เท่ากัน มันจริงนะคือผมจะอธิบายให้ฟังที่ผมว่าเฮ้ยต้นทุนไม่เท่ากันมันเป็นอย่างนี้ คือ เวลาพูดถึงต้นทุนไม่เท่ากันท่านคือการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ว่าเฮ้ย ตัวเองมีภาระคนอื่นโสด เฮ้ยเรามีพ่อแม่ต้องดูแลต้องส่งเงินกลับบ้านคนอื่นไม่มีพ่อแม่มีฐานะ เรามีแฟนที่ลำบากเหมือนกัน หรือแฟนไม่มีงานทำก็กลายเป็นว่าข้าราชการหนึ่งคนเนี่ยจะต้องเลี้ยงทั้งพ่อแม่ทั้งคู่สมรส แต่อีกบางคนที่ภรรยาก็มีฐานะทำงานด้วยอะไรพวกนี้ครับซึ่ง กลายเป็นว่าต้นทุนไม่เท่ากัน ซึ่งผมบอกว่าเฮ้ย ไม่คิดแบบนี้ไม่ work ไม่ใช่ว่ามันผิดนะครับคือมันไม่ work เพราะว่า ท่านกำลังเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วสุดท้ายท่านก็จะบอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละต้นทุนไม่เท่ากันแล้วมันก็จบ เนี่ยที่ผมบอกว่าไม่ work ท่านลองคิดใหม่นะครับวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังว่า ลองคิดดูนะ ผมอุตส่าห์ทำรูปลูกศรนี่มาดูดีๆนะนายกเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่ทำอะไรเลยใช้ชีวิตเดือนชนเดือนเดือนชนเดือน ไปจนเกษียณนายกก็มีชีวิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดโชคร้ายนะครับดันเกิดอุบัติเหตุ ลูกมีปัญหาต้องใช้เงิน เกิดโรคร้ายต้องใช้เงิน เกิดนู่นเกิดนี่ ทำให้ต้องกู้หนี้ยืมสิน แล้วแทนที่เกษียณมาจะใช้ชีวิตแบบปกติกลายเป็นดิ่งเหวเรื่อยๆดิ่งเหวเรื่อยๆ กู้แล้วก็โปะกู้แล้วก็โปะกู้แล้วก็ต้องเอาสินทรัพย์ไปค้ำพอสินทรัพย์ค้ำโดนยึดยึดหมดก็ต้องไปค้ำ อะไรแบบคือพูดง่ายๆเละเทะนะครับมันก็เหมือนเส้นสีแดงที่ชีวิตเนี่ย ค่อยๆดิ่งลงดิ่งลง แต่เอาใหม่นายกตั้งหลักใหม่ เฮ้ยตั้งหลักแล้วว่าเฮ้ยฉันจะเก็บออมนะครับได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าไม่ทำชีวิตนายกก็อาจจะค่อยดีขึ้นเหมือนเส้นสีเขียว แต่ถ้าเกิดจังหวะดีๆนะครับนายกอาจจะ ทำดีด้วยจังหวะดีด้วยโชคดีด้วยผู้บัญชาเมตตาได้ครอบครัวดีได้ไปอยู่ในที่ดีๆได้ขั้นเยอะ ชีวิตนายกอาจจะขึ้นที่ชันกว่า นะครับดังนั้นท่านต้องมองว่าณวันเนี้ย แล้วย้อนกลับไปเมื่อ1วัน1เดือน1ปี10ปี ชีวิตดีขึ้นไหมนะครับ ถ้ามันดีขึ้นก็แสดงว่าเฮ้ยท่านมาถูกทางแล้ว คำว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยท่านลองมองว่าเฮ้ยชีวิตท่านพอใจไหม นะครับผมเองก็พอใจในชีวิตนะเพราะตอนเนี้ยเฮ้ยชีวิตมันโอเค นะครับลูกเต้าก็มีนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็โอเคฝืดเคือง แต่ย้อนกลับไปตอนที่เงินเดือน 7-8 พันบรรจุใหม่มันก็ฝืดอย่างนี้เลย แต่มันฝืดด้วยเหงาด้วยนะครับเพราะเป็นคนโสด แต่ปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนก็มันฝืดเหมือนเดิมแหละแต่ก็มีลูกเต้ามีปวดหัว มองมุมนึงแล้ว บอกไม่ฟังปวดหัว ภรรยาก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังส่วนใหญ่จะสั่งมากกว่าแต่อย่างน้อยเราก็ดีว่าเฮ้ยเราก็ยังมีคนเคียงข้างมีคนให้นอนกอดให้หอมแก้มอยู่ทุกวัน อันนี้เราก็พอใจถูกไหมครับ ให้เรามองย้อนกลับไปว่าเฮ้ยชีวิตเรามันดีขึ้นไหมชีวิตเราเป็นเหมือนเส้นสีเขียวหรือเส้นสีน้ำเงิน ให้ท่านคิดอย่างนี้ก่อนนะ แล้วถ้าท่านจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ต้นทุนไม่เท่ากันนะมันไม่ work แต่ถ้าเกิดท่านจะเปรียบเทียบว่าเฮ้ย เขาทำแบบนั้นเฮ้ยเขาดี เฮ้ยลองทำบ้าง เฮ้ยผู้ช่วยท่อทำนั่นทำนี่ทำขายนั่นทำ affiliate ขายตารางทำคอร์สทำนู่นทำนี่เฮ้ยทำบ้างแต่อย่ามาทำแข่งกับผมนะให้ไปทำอย่างอื่นที่ท่านถนัดนะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ย แล้วถ้ามันดีขึ้นมันอะไรขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้เรายกระดับ และถ้าเกิดคนสองคนที่ต้นทุนไม่เท่ากันคนหนึ่งตั้งใจมากๆและชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆกับอีกคนหนึ่งที่ต้นทุนมาดีแหละที่บ้านมีฐานะทุกอย่างแต่ไม่ระมัดระวังตัวชีวิตดิ่งลง สุดท้ายอาจจะเจอกันก็ได้ระดับอาจจะเท่ากันก็ได้นะครับตรงนี้แหละที่ มันบอกไม่ได้นะครับแต่ละคนท่านก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองว่า ท่านจะยกระดับชีวิตตัวเองหรือจะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยค่อยๆต่ำลงมันก็แล้วแต่นะครับ